อ๋อว่าไงท่านอาจารย์
What crew who would
โอเค
advent? It seems where.
เอาละคุยกับอาจารย์สักครู่หนึ่ง จากนั้นก็นั่ง คุณผู้ชมตีกับ Messmer Flame เนี่ยกี่ชั่วโมงครับของผมล่อไป3ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะตีจบเนี่ย และระหว่างชั่วโมงก็ไปพักคลายเครียดด้วย หัวร้อนครับ <laughs> หัวร้อนจริงๆโอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าคือตัวละครมันไวครับแล้วนักเวทเราอ่ะเรามันช้านะนักเวทอ่ะโอ้โหเจออย่างนี้แม่งผมปวดหัวเลยอ่ะ ว่าไงครับ
I'm truly.
เดี๋ยวเหมือนจะต้องไปคุยกับ อาจารย์ด้านล่างมั้ง จำได้ว่าจะต้องไปรับจดหมายนี่ไงอยู่ตรงนี้ ได้ละจดหมาย อ้าวท่านอาจารย์ข้ามาแล้ว
Righteous tarnish.
อ๋อ คุยกับอาจารย์ก่อน
What the implication?
โอเค
Freya by the gods.
คุยกับอาจารย์เสร็จละ ทีนี้ก็ไปหาเฟรย่าเอ้า
I'm truly.
เอ๊ะ คุยไปแล้ว quest ไม่เกิด แล้ว ต้องทำอะไรเหรอถึงจะทำให้ quest มันเกิด แผนที่ ของ Messmer Flame ได้แล้ว ไหนดูสิ โอ้แผนที่ของ สมมติเราสู้กับ Messmer Flame ได้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะได้แผนที่นะครับแล้วก็มันจะปรากฏบอสต่างๆที่เราต้องไปสู้ด้วย หรือไม่สู้ก็ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำเบลไหม เบลราชามังกรคลั่งน่าสนใจอยู่นะ ถ้าเบลก็รู้สึกว่าจะเข้าถ้ำนี้นะเราก็จะมีตรงนี้จะมีหอคอยแล้วก็จะมี quest อยู่ตรงนี้อันนึงไป โหวิ่งยาววะเนี่ยโอเค อันนี้ต้องลองดูตรงบริเวณตรงนี้ รู้สึกว่าจะมีในเรื่องของ ในเรื่องเพื่อนของที่นอนหลับชื่อว่าอะไรผมจำไม่ได้ละ อ่ะ ของขายก็ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่ามีน้ำหอมขายด้วย จัดไป เฮ้ยอันนี้อะไรอะ toxic เหรออ๋อน่าจะเป็นพิษ crafting item พิษอ๋อคนนี้จะเป็นสายพิษเนาะ โอเค
Just give me a tree.
ทรีน่าผมจำชื่อได้แล้วชื่อตัวละคร NPC ที่เราต้องไปทำ quest ทรีน่านั่นเอง โอ้ เว้ยเดี๋ยวโอ้ยตัวละครบังมาแล้ว
I am sorry.
ไม่ต้องห่วงนะตรงนี้ไม่มี item ก็มีแค่ต้องสู้กับ NPC เนาะ เอาละลงจากมาแล้วและ NPC อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนครับ Dragon Man โอ้โหวิ่งหน้าตั้งเลยนี่หว่า โดนไหมอ๋อโดนสถานะสตันอยู่ถือว่าใช้ได้ ครั้งเดียวไม่ผ่านเอาอีกทีแล้วกัน เรียบร้อย ลุย dungeon กันต่อแล้วตอนสู้กับบอสมันจะสบายไหมคิดว่า คงไม่สบายหรอกก็เหมือนเดิมนี่หว่ามีอะไรเพิ่มเติม กระดูกโอ้กระดูกเหมือนกันเขาเรียกว่านะเหมือนกันเวทนี่หว่างั้นเอานี้ไปแล้วกัน ข้ามีธาตุศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ระดับ 3,000 ครับ แรงปะล่ะ เดี๋ยวใครให้ฟื้น ต้องไปตรงนู้นหรือไปข้างหลัง น่าจะไปข้างหลังนี้มากกว่านะ ไอเทม เอาละได้เวลาไปละ พวกนี้เป็นพวก ธาตุ ghost เนาะโอ้โห เป๊ะ อ๋อโอ้โดนทีเดียวก็ตายนี่หว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อย่านะ นี่ดาบระดับ Elden Beast ธาตุ Holy แบบ 100% ด้วย ตีเป็น Holy ครับถ้างั้นต้องเคลียร์อุ๊ย อ๋อเดี๋ยวต้องเดินตรงนี้ก่อนดีกว่า โดนไหม โดนไหมโดนหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าใช้ได้ อ๋อโดนด้วยโดนด้วย ตรงนี้น่าจะมีอีก2ตัวมั้ง อ๋อไม่เป็นไรเลยเหรอ นี่ไงจริงด้วย ปาดล่วง เรามาใส่เวทครับเราใส่ skill ได้เรื่อยๆ ท่านี้ต้องไปตรงนู้นมากกว่านะโอเคไป ตรงนี้มีมังกรนะ รู้สึกว่าจะเป็นมังกรลาวานะ ถ้าตามชื่อเลย ได้ยินเสียงซะด้วย ปาด ปาดอย่างเดียว โดนไม่โดนไม่รู้ว่าปาดก่อน อ๋อโดนนิดเดียวเองอะ โอเค ไอ้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวนะต้องไปตีก่อน โอ้ยโอ้ยมันกวนเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ก่อน โอเค ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นมังกร โอ้ยโอ้ย เลือดเราน้อยอะไม่อยากเข้าใกล้เท่าไหร่ มาแล้ว ว้าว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  โอ้ เราไปจอมเวทเราเล่นสายระยะไกล ได้ครับได้เรื่อยๆ โดน โดน โอ้ stamina หมดครับ เรียบร้อยอุ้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 ยโดนพื้นไฟอุ้ยทำไมพื้นไฟแรงจัง โอ้ พื้นไฟโดนทีเดียวครึ่งหลอดเลยอุ้ยแรงมากแรงมาก แร่ธรรมดาเฮ้ย อ้าวฟื้นได้ด้วยเหรอ เออ เออ โอเค อย่าได้หวั่นเกรง อ่ะโอเค ฉากนี้ทำให้รู้สึกนึกถึงตัว Demon's Souls นะที่เราล่วงลงมาจากเหมืองแร่ อ้าวจุดพรไม่มีเหรอ อ๋อมีริมมาริกาโอเคอยู่ เป็นไง อ๋อสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ อ่ะ จัดไป น่าจะประมาณสัก3ชุดใหญ่ เรียบร้อย เย้ได้ Dragon Hunter Great Katana ได้มาแล้ว ดูเหมือนง่ายเนาะก็ง่ายแหละง่ายสำหรับบางตัว บางตัวยากเลย รู้สึกที่ผมจะแพ้ทางน่าจะเป็นพวกตัววิญญาณมากกว่า ตัวพวก Ghost อะGhost Flame อย่างเงี้ย มันเป็นธาตุ Holy อะ เวทมันตีพวก Holy ไม่ค่อยเข้าถึงแล้ว ภูเขาแหลมเอ๊ะตรงนี้เราต้องสู้กับมังกรไหมเหมือนเราสู้ไปแล้วหรือเปล่าอ๋อเราสู้ไปแล้วนี่หว่าโอเคงั้นถ้าสู้ไปแล้วก็ไม่มีปัญหา ถ้างั้นต้องไปตรงนี้ อันนี้จะเป็นทางไป หาเบล ฟู เอาละใกล้ถึงละเราต้องไปเจอ Queen Dragon ก่อนไหม ผู้หญิงอะมังกรที่เป็นผู้หญิงนะครับ ต้องไปเจอก่อนไหมเหมือนจะต้องไปเจอก่อนนะแต่ก็ คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวเราเคลียร์ทางก่อนแล้วก็ไปถึงจุดพรสุดท้ายแล้วค่อยไปหาผู้หญิงมังกรแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Jagged Peak Drake Peak Drake หรือเพกเด็กวะ ตัวไหนตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมโอเคตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาสิ ไปตีกันเองสิ พ่นไฟไหม พ่นไฟ โอเค แม่สายเวทมันดีจริงๆ อ้าว สตันครับ ปล่อยเลย เราน่าจะมีเวทสายเลือดด้วยไหม ผมว่าน่าจะผสมกันได้ดีนะ แต่ว่าเวทสายเลือดมันเป็นของเฟลสิ มันจะเล่นผสมกันไม่ค่อยได้ เอ้ย มันมีนี่หว่า ที่เป็นคาถาเวทของอาเคน ใส่เลือดได้ โอเค ล้ม เดี๋ยวพี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งหัวเราะอย่าเพิ่งหัวเราะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้มังกรตัวนี้ก่อน โอ๊ย อ้าว ล่วง อ้าว อยู่ตรงไหนวะ เห็นหัวเราะอยู่ใกล้ๆดีครับ Drake Warrior Summon me
My limbs are limbs no more, but a drake.
my soul ได้ครับ เดี๋ยวผม summon ได้ ไม่มีปัญหา ได้เลย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวข้า summon เจ้ามาแน่นอน เพื่อที่จะสังหารเบล The Drake Warrior ฮ่าผมเกลียดมังกรตัวนี้จังเลย ไม่ตีได้ไหม ไม่ตีก็ได้นะ เอาจริงๆแล้วอะ โอ้ถึกอยู่เนี่ย ได้ไหม โอเค ยังไง ยังไง เจ้าตัวใหญ่อ่ะ โอ้ยเว้ยเว้ยเว้ยเออ ขี่มังกรแล้วก็ไล่เวทได้นี่หว่า เอ้ย ไม่ใช่ขี่ม้า <laughs> สตันสักทีสิวะ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ไล่ไม่ถึง โอ้ ถึงนี่หน่อยนึงนี่หว่า พ่นไฟแล้ว โอเค อ้าว มานาหมด อ้าวเหลืออีกทีหนึ่ง เรียบร้อย ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนถึงตรงนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ